ใกล้จะถึงวันแม่แห่งชาตินะคะในวันที่ 12 สิงหาคมนี้ค่ะทางสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จึงได้จัดงานแถลงข่าวจัดงานวันแม่แห่งชาติปี 2551 ขึ้นนะคะเพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและเผยแพร่พระคุณบทบาทของแม่ที่มีต่อครอบครัวและประเทศชาติค่ะ
เป้คุณผมหาอยู่เนี่ย นะครับอ่ะปีนี้นะครับผมก็มีใครบ้างอ่ะบอยพิษณุนะครับตุ้ยเกียรติกมล
ค่ะ
นะครับปูเป้พาทีตานะครับรวมถึงการะเกดธรรมพรนะครับแล้วก็น้องโฟสกลรัตน์ด้วยนะครับทุกคนก็เป็นปลื้มเป็นอย่างมากเลยครับนี่ผมยังหาเป้คุณเจออย่างเนี้ย
เยอะอยู่นะเมื่อวานดูนี่โอเคนะโจซันเนี่ยความรู้สึกแรกของบอยก็รู้สึกดีใจครับที่ทางสมาคม สภาสังคมสงเคราะห์เนี่ยนะครับมอบตำแหน่งหรือว่ามอบรางวัลลูกกตัญญูให้นะครับเพราะว่าก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องได้รางวัลอะไรหรอกครับแต่ก็ดีใจครับที่ได้รับครับ
ฮะ ครับก็สิ่งที่เราทำกันไปโดยที่เราไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรเงี้ยวันหนึ่งมีคนเห็นเราก็ภูมิใจตรงนี้
งานนี้หนุ่มๆเขาขอแซงหน้าไปก่อนนะคุณเพราะว่าหนุ่มตุ้ยนี้เพิ่งจะโอนบ้านให้กับคุณแม่เมื่อเช้านี้เองนะครับส่วนบอยบอกอยากจะหาโอกาสพาคุณแม่ไปเที่ยวต่างประเทศครับ
ครับตอนนี้ก็ต้องทำตัวให้ดีขึ้นไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะโดนแม่ไล่ออกจากบ้านได้เพราะว่าเป็นบ้านของแม่เขาแล้วนะฮะ <laughs> เพิ่งเมื่อเช้านี่เอง ก็เป็นความฝันของเขาอะฮะซึ่งเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของครอบครัวซึ่งก็อยู่แค่3คนพ่อแม่ลูกก็
ครับ
ถ้าทำได้ไม่เหนือบ่ากว่าแรงก็ทำครับ
ปีนี้ก็คงไม่ได้มีอะไรที่มันแบบ เป็นชิ้นใหญ่ๆมากแล้วเพราะสิ่งที่คุณแม่ต้องการหรือว่าสิ่งที่เราก็ให้เขาไปหมดแล้วครับทุกอย่างก็ต่อไปนี้ก็คืออยากได้อะไรหรือว่าถ้ามีโอกาสบอยก็พาเขาไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าทำอะไรที่เป็นความสุขที่ตอนนี้มีโอกาสทำได้ก็จะทำฝากถึงลูกๆคนไทยทุกคนดีกว่านะครับก็จริงๆแล้วไม่อยากจะให้ความสำคัญแค่วันแม่แค่วันเดียวนะครับ
ถูกต้องครับ
อยากจะให้ทุกๆวันเนี่ยเรามีความกตัญญูนะครับแล้วก็รักครอบครัวนะครับรักคุณพ่อคุณแม่มากๆเนี่ยผมว่า สิ่งที่เราให้ท่านไปครับมันกลับคืนมาไม่วันนี้ก็สักวันหนึ่งครับที่จริงๆแล้วไม่ต้องหวังก็ได้ว่าจะต้องได้อะไรกลับมาแต่ได้สิ่งที่ดีๆกลับมาแน่นอนครับ
ใช่ครับ แล้วที่สำคัญคือตอนนี้ท่านยังอยู่ทั้งพ่อทั้งแม่ถ้าวันหนึ่งท่านไม่อยู่แล้วอย่างเงี้ยเราจะมานั่งเสียใจว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรให้เขาเลยอะไรเงี้ยตอนนี้ท่านยังอยู่ก็ทำอะไรได้ก็ทำไปครับ
ซึ่งบรรดาลูกๆกตัญญูทั้งหลายนะคะจะได้รับพระราชทานตำแหน่งอย่างเป็นทางการในวันที่ 12 สิงหาคมนี้เราชาว True Insight นะคะก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าให้กับทุกๆคนรวมทั้งปูเป้ด้วยค่ะ
ครับ 1 2